วันนี้เราจะมาสอนพับรถแข่งนะคะ เริ่มจาก แบ่งกระดาษออกเป็น1แผ่นจะได้รถ2คันนะคะ ใช้แค่ครึ่งเดียว ฉีกได้เลย เราจะใช้แค่ครึ่งเดียวนะคะ พับ2ส่วน ส่วนหัวรถกับท้ายรถ จับมุมสามเหลี่ยมนี้นะคะ รีดให้เรียบ กับอีกด้านหนึ่ง ทำเหมือนกันเลย เราก็จะพับเป็น เข้ามุมอย่างนี้นะคะ รีดให้เรียบ ให้มันกลายเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็กลับมาทำอีกด้านหนึ่ง ทำเข้ากันทั้งสองมุมเลย พับตรงกลาง เสร็จแล้ว ได้มุม พับสามเหลี่ยมขึ้นนะคะ เราก็เอาข้างล่างพับเข้าไปเป็นตัวรถ ทำอีกด้านหนึ่ง รีดให้เรียบ เสร็จแล้วอันนี้ก็ได้ตัวรถนะคะ ต่อไปเรามันจะทำ หัวรถ พับสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ รีดให้เรียบที่สุดเลย ถ้ายิ่งรีดเรียบ รถมันก็จะ ลู่ลมดี เวลาเป่าแล้วมันก็จะ ไปเร็วเลย เป็นสามเหลี่ยม เสร็จตรงท้ายมันก็พับเข้ามาค่ะ เอาท้ายสามเหลี่ยมนี้ สอดกับตัวรถสามเหลี่ยมข้างหน้าหัวรถ แล้วก็ดันมาให้สุดเลย เสร็จแล้ว เราก็พับ เป็นตัวรถ แค่นี้ก็เสร็จเป็นตัวรถแล้ว แต่ว่าถ้าอยากให้เป่าลมได้ เราก็จะพับท้ายมันเข้ามาค่ะ พับท้ายเข้ามา เพื่อให้มีสามารถเป่าได้
ว้าว
เสร็จเรียบร้อย หลังจากเสร็จแล้ว เด็กๆสามารถตกแต่งรถตัวเองได้ตามแบบที่ชอบได้เลยนะคะ อย่างคันนี้ นี่ หลังจากทำเสร็จแล้วก็ให้เด็กๆมาเป่าแข่งกันได้ ว่าใครจะไปได้ไกลกว่ากัน เอาเริ่ม